สวัสดีครับชายโออ่าวันนี้นะครับ เอ็ก โอ Live สดนะครับ เรามาอยู่แถวดอนเมือง เราจะมาดูคำเฉลยว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคือใครเออแต่รู้ๆอยู่แล้วว่าเขาคือใครน้าแจ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กับน้าแจ่มมาเป็นไงหล่อจุงเบย
รอสุดๆเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ที่ไหนครับเนี่ยไลฟ์ที่ไหนครับ
<laughs> ตามฉายาเขาหล่อหล่อจุงเบย เอาในเพจ เอ็ก โอ ครับ
เอ็ก โอ อะครับไหน
ใช่ใช่ใช่
ไหนไหนผมอยากดูใน เอ็กโอ
นี่
ทำไงครับ
กดนะครับ
กดไงครับผม
แล้วกด เอ็ก โอ ฮะ
อ๋อกด เอ็ก โอ นะฮะ
โอ้ยโอ้ยนี่ เอ็ก ไอ โอเค ปั้งเข้าไป
ครับผม
ปึ๊บ มาแล้วจะขึ้น อ่ะ มาละ
แชร์ได้ไหมแชร์ได้ไหม
นี่กดแชร์เลย อ่ะ น้าจะเขียนแคปชั่นว่าไง
อ่านี่ใช่ไหมไว้นี่ใช่อ๋อไลฟ์นี่นะครับผม
ใช่ครับไว้ไว้เขียนกันเลย สักครู่นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้น้าแจ่มแชร์เพจ เอ็ก โอ ก่อน มาแล้ว
อ่าแล้วกันไงฮะ
มาแล้วโอเคครับ แล้วเราก็กดโพสต์ตม
ตูมเข้าไป
โอเค ได้
โอ้โหกล้องคุณสวยมากเลยฮะ
สวยมาก สวยมาก อุ้ย วันนี้เรามาดู เห็นเมื่อกี้ถ่ายออกมาจากข้างนอก
ครับผม
ใส่คาสแควร์
ครับผม
น้ามีอะไรเด็ด วันนี้อยากจะแนะนำของ เอ็ก โอ มั่ง
วันนี้มีอะไรเด็ดอยากจะแนะนำเอาว่ามันมันแนวแล้วกันมันแนวมันมันเป็นแนวมันเป็นแนวก็
อืม อ่าเป็นแนว คือเป็น เป็นแนวของน้าเอง
ใช่ใช่
แล้วคนอื่นเขาทำไหม
ก็ไม่รู้นะเป็นเป็นเป็นอะไรที่ยังไม่มีใครเขาทำแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะมีใครทำไหมนะฮะถ้าถ้าไม่มีใครทำไม่ได้เป็นเป็นคันเดียวในโลกไง
อ๋อ ผมว่า อ่า จริงว่า
อ่า
เป็นกันในโลกเลย
ครับสแควร์กับ
อ่าฮะ
กับรถอะไรเฮ้ยช่วยช่วยช่วยกรุณาดูหน่อยฮะว่ารถอะไรฮะ
อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูดีกว่าว่าคาร์สแควร์เนี่ยใส่กับรถอะไรได้บ้าง แต่ผมว่าน่าจะมีคันเดียวในไทย ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
ไหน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 
เขาบอกว่าคาร์บอนเนี่ยแข็งแรงมาก เหยียบไม่ไม่เป็นไรนะน้าบอก แต่อย่าเหยียบมันเลยดีกว่า อ่ะปึ๊บ มาดูก่อนเลย อันนี้คือ
เก้าแปดเจ็ด
ครับ
Cayman S
ห้าแปดเจ็ด Cayman S
ครับผม
ทำไมถึงชอบตัวนี้
ทำไมถึงชอบตัวนี้คือ
อืม
คือสไตล์ผมเนี่ยโดยโดยส่วนตัวเนี่ย
อ่าฮะ
ขับรถเนี่ยผมชอบรถที่ที่มันต้องใช้งานได้
อืม
ตามปกติ
ครับ
ไม่ว่าจะแต่งรถอะไรก็ตาม
ครับ
ก็คือขอให้มันเป็นรถที่ที่มันใช้งานได้ด้วยซิ่งได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือ ครับคือใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่
เราจะแต่งซิ่งแค่ไหน แต่งสวยแค่ไหนไงก็ต้องใช้งานได้
ใช่และที่เท่าที่ศึกษามาเนี่ยใน
อ่า
ในรถที่เรียกว่า มันอาจจะยังไม่ใช่ซูเปอร์คาร์นะ Cayman เนี่ยแค่รถสปอร์ตนะครับ
อ่ะฮะ อืม
ก็เป็นรถที่ที่ใช้งานได้ปกตินะ
feeling ดีไหม
feeling โอเคครับ
นะครับ
เครื่องวางกลาง
โอเคเลยเพื่อวางกลาง
เครื่องวางกลาง
อ๋อโอเค
เครื่องวางกลาง คือ คือมันดีตรงตรง handling รถรุ่นนี้คือ
อืม
handling ดี
อ่ะฮะ
แค่นั้นเอง จุดขายเขาเลย
อ๋อราคาไม่ต้องพูดถึง
จุดขายเขาเลย ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับราคาไม่ต้องพูดถึง
จิบจิบ
เพราะว่าไม่มีไม่ค่อยไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะฮะ
แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างฮะ
ครับ
อ่ะอย่างแรกที่เดินมาผมก็สะดุดตาก่อนเลยคือลิ้นหน้าเนี่ยอันนี้ลิ้นหน้านี่คืองานที่ไหนฮะ
อ่า custom
custom
ใช่ custom เลย
จาก จาก AZC เองเลย
custom ทุก ทุกชิ้นใช่ custom เลย
อ๋อ คือนี้คือน้าทำเองหมดเลย
ใช่ ก็คือลูกพี่ลูกพี่
อ๋อ
เราเราเราก็ get idea ให้เขา
ครับ
get idea ให้เขาวาดบงวาดแบบไป
อืม ครับ
อ่า ลูกพี่ผมนะถ้าคนวงในก็จะรู้กันอยู่ว่าใคร
อ๋อ
นะครับ คนเดียวมือปั้น
วงไง มือปั้นเลย
มือปั้น มือปั้นเมืองไทยอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
นะครับ นี้เนี่ยเท่าเท่าที่ศึกษาชุดแต่งมาจากจากเมืองนอกเนี่ย
ครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งเรื่องราคา
อืม
ราคาสองรูปแบบ
อือฮึ
ผมว่าก็ก็ไม่ได้โดนใจเท่าไหร่สำหรับรุ่นนี้
อืมก็เลยเราเลยคิดว่าเอามาปั้นเองดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ มันได้ตามใจเรานะ
อ๋อ ก็คืออันนี้คือเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของเราเลย
ใช่ถูกต้อง
อ่ะแล้วถ้าสมมุติมีใครสนใจ
ก็ว่ากัน เพราะทุกอย่างเนี่ยมันคืองาน
ก็ว่ากัน
custom มันเป็น make to order นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่า
อ๋อ ครับ
อ่าคนไทยยังไม่ค่อยให้คุณค่าของของความคิดของคนไทยด้วยกันเอง
อืมอ่าฮะอ่าฮะครับ
นะครับ อ่าพอบางทีเนี่ยเอาแนวทางมาพอเราเปิดราคาไป
อ่า
โอ้โหคำแรกคำแรกก็คือ
อ่าฮะ แพง
โอ้โห
อืม
อาจจะเป็นซะอย่างนี้
เขาอาจจะไปเปรียบเทียบกับราคาของเมืองนอกหรือเปล่า
เมืองนอกแพงมากครับ
อืม
ชุดแต่งในเมืองนอกแพงมาก ผมบอกเลยรถรถทุกอย่างเนี่ย
อืมของตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นของนอกแพง
แพง
แต่คนไทยจ่ายได้
อืม
แต่ถ้าเป็นของของเราคิดกันเองเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้โหอันนั้นนิดนึง
นิดนึงอยู่ในใจ
นิดนึงใช่ถ้าคุณคุณอยากได้งานไม่เหมือนใคร
ครับ
เป็นของคุณเอง อุดหนุนคนไทยด้วยกัน
อ่า
เปิดใจนิดนึงเปิดใจ
อาจจะมีชิ้นเดียวในโลก
ใช่ถูกต้อง
ที่คุณอยากได้
ใช่
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อเห็นว่ามีโป่งอันนี้ก็คือ custom มาเหมือนกัน
custom ครับ
อืมอันนี้นะก็ทำเองหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่กรุบกริบเขาเรียกโป่งกรุบกริบ
อันนี้ โป่งกรุบกริบมีชื่อไหมมีชื่อไหม
กรุบกริบไง
โป่งกรุบกริบ
ใช่กรุบกริบ
อ๋อโป่งกรุบกริบล้อนี่เป็นของอ่า W Work
อ่า W Work เอส วัน อาร์
เอส วัน อาร์ อันนี้ขอบขนาดเท่าไหร่ฮะ
เป็น สั่ง custom เหมือนกัน
อ๋อนี่สั่ง custom ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับสิบเก้า
อืม custom นี่คือตัวสีตรงกลางมัน
อ่าเป็นรูตรง
หรือว่าอะไร เป็นรูตรงพอส
พอส ใช่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วคือมันจะไม่มีตรงรุ่นพอส
ใช่ต้องสั่ง คือล้ออย่าง
อ๋อ
เอส วัน หรือจะเป็นรูพอส
ครับ
ความกว้างความลึกออฟเซ็ตอะไรเงี้ย คือสั่ง W Work จะเป็นจะเป็นแม็กที่ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
สั่งได้ สเปคเนี่ยคุณระบุมา
อ๋อ ครับ
ทางญี่ปุ่นก็ทำตามที่เราระบุอ่ามันดีตรงนี้
คือเราอยากได้วางเท่าไหร่ออฟเซ็ตเท่าไหร่
ใช่ อยากได้ก้านแบบไหนหลบเบรกเขาเรียกก้าน
อ่าฮะ
O ก้าน O disc R disc อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอยากได้ก้านหลบเบรกไหม
อืม
ออฟเซ็ตเท่าไหร่รถคุณเอาไปใส่รถอะไรคือระบุได้หมด
อ่าฮะ แต่เบรกนี่ผมเห็นนี่ก็คือเปลี่ยนมาเป็นของ เอ พี Racing
เอ พีใช่ครับ
ก็คือเป็นเบรกซิ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่
อันนี้กี่ pot อะฮะ
อ่าเป็นหก pot แต่อลังการใหญ่มาก
ใช่ใช่โอ้โห จานเท่าไหร่ครับแม่
จานอันนี้น่าจะเกือบสี่ร้อยนะ
โอ้โห
คือจริงๆอ่ะเบรกเขาเนี่ยระบุมาเนี่ยมันต้องร้อยยี่สิบ
ครับ
หรือไม่ก็สิบเก้าที่เป็นท้องลึก
อ่าฮะ
อันนี้เราก็บีบเหมือนเราบีบเขาให้เล็กลงนะ จริงๆมันจับจานต้องใหญ่กว่านี้
อืม ต้องใหญ่กว่านี้
สี่ร้อย up
แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ย จานมันเกือบจะเต็มวงล้อแล้วนะ
ใช่ แต่มันติดที่ที่ก้าน
อ๋อแต่มันสามารถขยายใหญ่ได้มากกว่านี้
ครับมันติดที่ก้าน นี่ก็บ้านเรานะทำบ้านเราเหมือนกันใช่
บ้านเราเหรออ๋อ
นี่ก็คือทำบ้านเราทั้งหมด
โอ้โห แต่งานสวยสวยมาก
นะครับทำบ้านเราทั้งหมด ทำบ้านเราทั้งหมด
ถัดมาเห็นเป็นสเกิร์ตข้างเลย
ชุดแต่งคาร์บอนเบรก
ชุดแต่ง อ่า
ไทยแลนด์ทั้งหมด
Made in Thailand ง่ายๆ
ใช่
อันนี้ก็คือผลงานจากทางร้านเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปึ๊บมา แล้วก็มาด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็เป็น diffuser
ใช่
ซึ่งเราก็ดีไซน์เอง
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ wing หลัง
ทั้งหมดครับ
ตัวนี้ใช้โช้คหรือว่าถุงลมอะไรฮะ
เป็นอเล็กครับ
แอร์เหล็ก
ใช่ ถุงลมของอเล็ก
ก็คือปรับสูงต่ำได้
สูงต่ำได้นะครับ สูงต่ำได้
อ๋อ คืออยากได้เตี้ยแค่ไหน มันก็ได้
ใช่ ซ้ายขวาหน้าหลังตะแคงเซตได้ตัวเป็น
อืม ตะแคง
strut ปรับเกลียวด้วยเป็น
อ่าฮะ
strut ปรับเกลียวและเป็นถุงลมด้วย
โอ้
ครับ
นี่แล้วครับ
ทั้งบ้านอยากดูโชว์ถุงลม
อ่ะทางล่างอยากดูโชว์
เดี๋ยวลองดูหน่อยฮะ
บอกมาได้ฮะว่าอยากดูอะไร มือถือไม่มีอยู่ในมือด้วยอยากดูโชว์ อยากเห็นนะฮะ
อ่า
ขับฮะ เอาข้างขวาสูงข้างซ้ายเตี้ยฮะทำได้ไหมฮะ
โอ้โห ยังยังยังเล่นไม่เป็นเลยครับใช้คือตั้งแต่ตั้งแต่ติดมาเนี่ย
อ่า
ยังไม่ได้ setting เลย
อ๋อ
นะครับ อันนี้เอาเราเอาแบบง่ายๆก่อนเราปรับหน้าขึ้นอย่างเดียว
อ่ะ ปรับหน้าขึ้น
ผมเคยลุยน้ำท่วมมาแล้วนะฮะ คันนี้จระเข้ลุยน้ำมาแล้ว
คือจระเข้เนี่ย จริงๆแล้วต้องอยู่ทั้งบนบกในน้ำได้สบายๆ
ใช่ ใช่ถูกต้องฮะ
อันนี้ทำมาแล้ว อ๋อ โอ้โห นี่มันยกสูงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
โอ้โห
ใครบอกขับรถเตี้ยแล้วไปไหนไม่ได้
เสียงเลยใช่ไหมฮะ
เถียงเลยครับ ลุยน้ำมาแล้วนะฮะ
ไม่น่า แล้วถ้าเกิด เดี๋ยวหลัง โอ้โห คือสมมุติว่าเราเนี่ยไปเจอเนินแบบ
ใช่
สูงสูง
ถูกต้อง
เราจอดแป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วก็กดยกขึ้นเลย
ใช่ จริงๆเนี่ยผมใส่เพราะไม่ได้อยากให้เตี้ยนะ
อ่า
ผมอยากให้สูง เพราะจริงคันนี้ใส่สัตว์ปรับเกลียวมาแล้ว
ครับ
ใส่เคยใส่ Bilstein บี สิบหก มาแล้ว
อ่าครับผม
ครับ ก็ก็รู้สึกว่ามันมันติดตรงเนี้ย เราอยากเราเป็นคนชอบรถเตี้ย
อืม
แต่เราชอบไปทั่ว
ก็เหมือนที่น้าบอกคืออยากให้มันใช้งานได้จริง
ใช่ ใช่ จริงๆการใส่ถุงลมที่ผมใส่เนี่ยคือต้องการให้ให้มันไปไหนมาไหนได้แค่นั้นเอง
อ่า อ๋อแล้วมันกดเตี้ยสุดได้ขนาดไหนฮะ
ครับ
ก็เตี้ยสุด มันจะค่อยๆลง
มันจริงมันปรับเซตได้ว่าให้ลงเร็วขึ้นเร็ว
อืม อ๋อ
ครับแต่อันเนี้ยยังไม่ได้ปรับตั้งไว้
แต่ผมว่าลงช้าๆน่าจะดีกว่านะ
น่าจะดีกว่าจริงๆ
เพราะถ้าเกิดลงเร็วปุ๊บมันอาจจะแบบ
ใช่
ติดอะไรอย่างเงี้ย ป๊าบ โอ้โห ก็คือลิ้นหน้านะฮะ เกือบแทบจะลากพื้นเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเตี้ยสุดของมันยังฮะ
ใช่ครับเตี้ยสุดแล้วสตัดชนแล้ว
เตี้ยสุดแล้ว ประสาทชนคือแต่จริงๆแล้วน้าขับลักษณะนี้มาหรือว่ามันก็สูงขึ้นกว่านี้หน่อยนึง
ก็ประมาณหนึ่งนิดหนึ่งก็คือมุดซุ้ม
อืม นะฮะมุด
แต่คือรถคันนี้ไม่ได้ผ่า
อ่ะฮะ
ไม่ได้มีการตัดแต่งตัวถังเลย
อ้าวคือไม่ได้ผ่าเหรอครับ
ใช่ครับไม่ตัดตัวถังใส่ถุงลมก็ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ ฮะ อืม
ใส่โปงใส่โป่งใส่ล้อใหญ่ตัวถังไม่ตัดเลย
โอ้
นะครับใช้โป่งเข้ามาทำให้มันสวยงาม
โห
นะครับคือทำเงี้ยผมแต่งแจ๊สผมก็อย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาไปงานฝัดไปอะไรกันเขาผ่ากันผมไม่ผ่า
ครับ นะฮะ
ผมเป็นคนชอบตัวถังเดิม
ทางบ้านอยากทราบงบทั้งหมด
อืม
อะไรนะครับ
ทางบ้านอยากทราบงบประมาณ
งบประมาณงบประมาณ
งบประมาณทั้งหมด งบประมาณทั้งหมดเนี่ยเอารวมตัวรถด้วยหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเอาของแต่งอย่างเดียว
อา
เอาแบบเป็น่ชิ้นได้ไหมฮะนะถ้าสมมติว่า
เป็นชิ้นเหรอ
เป็นโปงกรุบกริบก่อน
โป่งกรุบกริบเนี่ย คือเราก็ทำเองอะนะผมว่าถ้าถ้าทำขายเนี่ยเอาราคาแบบขายเนาะ
อ่า ครับ
สมมุติว่าถ้ามีคนให้ปั้นสักชุดหนึ่งผมว่าชุดนี้คงหลักหมื่นครับไม่แพง
หลักหมื่น
หลักหมื่น
ก็ถือว่าราคานี่ไม่ได้สูงนะ
หลักหมื่น ล้อ ล้อล้อยางนี่แสนกว่าบาทก็ไม่แพง
อ่าฮะ
ไม่แพง
คือ คือเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
ใช่คือมาตรฐานคุณจะเป็นล้อใส่รถญี่ปุ่น
อ่า
ใส่รถธรรมดาใส่พอร์ตใส่เบนซ์ใส่อะไรก็ตามราคามันก็เป็น
ครับ ครับ
rate ไล่กันมันแสนกว่าบาท
อืม อ่าฮะ
เบรกก็แสน
อ่าฮะ
อ่าล้อยางแสนกว่าบาทถุงลมถุงลมนี่ก็
ก็
สองแสน
สองแสน
ครับถุงลมสองแสน
คร่าวๆเนี่ยช่วงล่างเนี่ยต้องมีสักอ่ะสี่แสนปลายๆก็ห้าแสนบวกลบ
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
นะครับไอไอไอที่แพงที่สุดในรถคันนี้
เออ
อยู่ข้างใน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในแต่ก่อนเราจะไปดูข้างในนะเดี๋ยว ผมอ่ะอยากรู้จริงๆว่าไอเดียเนี้ยได้มาจากไหน
ครับ ชอบ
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 คือผมเห็นน้าก็เล่นรถรถญี่ปุ่นมาตลอดเลยใช่ป่ะน้ามีแต่รถญี่ปุ่นอย่างเดียวไหม
นะครับ ใช่ ใช่ใช่ก็ก็เบนซ์ก็เล่นนะ
อ่าฮะ
เบนซ์จะเป็นปาวานเมื่อก่อน วี ไอ พี ก็ขับมาหมดแล้ว
อืมอืมอืม
ชอบขับทุกแนวน่ะทุกแนว
แต่แต่แต่มันสะดุดตรงที่กระจกเนี่ยอันเนี้ย มันคือ Craft Square
ใช่
มันตรงรุ่นไหม
ไม่ตรง
ไม่ตรงแต่ดูในการเข้าสร้างมา
ใช่ไม่ตรง สร้างขึ้นมา เราก็สร้างขึ้นมา
มันตรงรุ่นของอะไรมาฮะอันนี้
เอ่อตรงนี้ได้เป็น อาร์ สามสิบสี่
อาร์ สามสี่
ใช่น่าจะเป็น อาร์ สามสิบสี่
โอ้แล้วเราก็สร้างแป้นแล้วเราก็วาง
แล้วก็สร้างแป้นขึ้นมาใช่
แล้วทำไมถึงใส่ Craft Square ผมอยากรู้ชอบ
ชอบไง ชอบคำเดียวเลย ทุกอย่างเลยคือชอบ
อ่ะฮะ อืม
คือมีคนถามผมมากว่า
ครับ
เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะใส่ล้อเอส
อ่าฮะ
วัน
เออ
เฮ้ยมันต้องเป็นแบบ เอ ดี วี สิมันต้องเป็น
อืม
ก้าน
แนวยุโรปไปอย่างนั้นเลย
ยาวๆ ใช่
เอ ดี วี อ่าฮะอ่าฮะ
คือเห็นแค่นั้นไง
อืม
คนอาจจะเห็นแค่นั้น
ครับ
แต่โลกมันกว้างกว่านั้น
ใช่
ฝรั่งเขาก็ใส่
อ่า
ลายนี้เขาก็ใส่ อ่าแต่คือเราเราอย่าไปยึดติดว่าภาพต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนเหมือนคนแต่งแจ๊สจะต้องใส่ล้อ ซี อี
อ่า
ที อี ซี อี อาร์ อี
มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันหมด
มันก็เบื่อไงเบื่อ
คือง่ายๆคือสไตล์นะ
เบื่อ ใช่
คือน้าชอบแบบนี้
ใช่
กระจกคาร์ดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ
เราชอบ
ชอบ
อ่าสิ่งที่เราชอบเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มัน
ให้มันเข้า
ให้มันมาเข้ากับรถเราอ่ะนั่นแหละเราชอบ
อ่าอ่าอ่า แต่ผมว่านะ กระจกเดิมเนี่ยแพงกว่าปะ
น่าจะแพงกว่า น่าจะแพงกว่า
เพราะว่า คือครั้งแรกที่ที่ที่เห็นนะฮะ ก็ตกใจนะครับว่า เฮ้ย น้าป๊อตมาใส่คาร์ดตะแควคือคุยกับทีมงานเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
อ่า
เราตั้งชื่อว่าป๊อตแว้นดีไหม
อันนี้อันนี้นี่ถ้าถ้าไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ยจะแว้นมากกว่านี้นะฮะ
อ่า จริงเหรอ
นะฮะผมจะเป็นพอร์ชคันเดียวที่แว้นที่สุดในประเทศไทย
เมื่อกี้คุยคุยกันนะ เห็นน้าบอกว่าขาดอะไรรู้ป่ะ ขาดดิฟฟี่ <laughs> นะน้าบอกว่าน้าจะใส่ดิฟฟี่
นะฮะ ผมยังขาดดิฟฟี่อีกหนึ่งชุดใหญ่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมันยังแว้นไม่พอขับพอร์ชแล้วแว้นได้ไหมได้
<laughs> อ่าฮะ ได้
อ่า
อันนี้คือสไตล์น้าไง
ถูกผมขับรถไปนี่ผมเจอกระบะดันนะ
จริงเหรอ
ผมขับไปนี่เจอกระบะดันตลอด เอ็กเอ็กซ์
อืม
โอ มีกระบะไหมมีใช่ไหมคอลัมน์กระบะมี
มีมีมี มีมี
ผมเจอกระบะดันตลอดนะฮะนะฮะดันตลอดเล่นไหมเล่นครับ
อ่ะฮะ เนี่ย <laughs>
นะฮะกูเล่นตลอด
แล้วเป็นไง ผล
ก็มันดีไง
มันนี่ผมแต่ผมว่ากระบะก็ใส่นะ
คือไม่ใช่ว่าเราขับพอแล้วเราต้องหน้าตึงมันดึงใช่ไหมไม่ใช่ไม่เกี่ยวอ้าวกระบะมาฟาด
เออ อ่า
เล่นหมด
ง่ายๆก็คือเหมือนมิตรภาพบนท้องถนน
ถูกต้องครับ
คือเราเล่นกันแบบสนุกสนานอ่า
เขาอยากร่วมสนุก เขาอยากร่วมสนุกเราก็ร่วมสนุกเขานิดนึงแต่เราต้องดูด้วยนะที่ทางไม่ใช่รถเยอะๆนะ
ใช่ ก็ต่อไปนี้นะฮะ ใครที่ดูไลฟ์ เอ็ก โอ อยู่เจอคันนี้นะฮะ
นะ
ดันได้เลยฮะน้าอยากเล่น
อ้าว สร้างงาน
<laughs> ล้อเล่นนะไม่ทำงาน
นะครับ นะฮะ
อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง
นะครับ
ที่เป็นคลายแม็กของของคันนี้ก็ว่าได้
ก็เมื่อกี้เห็นถามว่าทั้งคันเนี่ยแต่งมาเท่าไหร่เนี่ยจริงๆเนี่ยไอ้ที่แพงสุดอยู่ข้างในครับอยู่กับก้นผมเนี่ย
อ่า อ่าอยู่ข้างใน นี่
แพงสุดเลย
เป็นไง เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปดู อันนี้คือ Recaro รุ่นอะไรครับ อันนี้รุ่นนี้
เอส พี เอ็กซ์ เอส พี เอ็กซ์
เอส พี เอ็กซ์
เอส พี เอ็กซ์
เดี๋ยวเราค่อยมาบอกราคาแล้วกันเราผมอยากรู้ว่าความพิเศษของมันคืออะไรรุ่นนี้
ความพิเศษของมันคือตอนตอนที่เราถามหานะ
ครับ
คือเราต้องการต้องการคือ อะไรที่มันสุดอะ
อะไรที่มันสุด
ตอนนี้เลคโลเนี่ย
อืม
อะไรที่มันสุดเพราะส่วนตัวเนี่ยก็คือใช้ ซี เอส อยู่ใช้อะไรอยู่เอ้ย
ครับ
เราก็ปรึกษารุ่นพี่ว่า เฮ้ยลูกพี่มีอะไรที่มันที่มันแจ๋วกว่า ซีเอส
อืมอืม
ไหม
อืม อืม
ก็มาจบที่ตัวนี้
คือ คือ ซี เอส เนี่ย ผมว่ามันก็แพงในระดับหนึ่งแล้ว
ในระดับหนึ่งแล้ว
แล้วมันก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่สวยแต่อันนี้คือ
สวยดี ใช่สวย คือเหนือขึ้นอีก
เหนือ ซี เอสขึ้นไปอีก
เหนือขึ้นอีกมันเป็นไดคาร์บอนนะครับ
โอ้
เนี่ย
โอ้โห
อย่างข้างหลังเนี่ยมันเป็นไดคาร์บอน
โอ้แม่เจ้าเป็นไดคาร์บอนทั้งตัว
อ่าเป็นไดคาร์บอน
อันนี้คือปรับไฟฟ้าใช่ไหม
ปรับไฟฟ้าด้วย คือเบาะเดิมมันก็ปรับไฟฟ้านะครับ
เมื่อเมื่อกี้ลองนั่งดูแล้ว รู้สึก
นุ่มนะนุ่มกว่า ซี เอส นะ
มันเหมือนเบาะดูดวิญญาณนะฮะ นั่งปุ๊บจะหลับทันทีเลยแล้วก็แบบ คือต้องระวังไหมก็ต้องระวังนะเพราะว่าเบาะเบาะคู่หนึ่งซื้อรถได้คันหนึ่งเลย
ใช่
สบายสบายอืม
โอ้โหจริงไม่อยากคุยเรื่องราคาเลยมันจะดูแบบว่านิดนึงไหม
เออ ใช่ก็ก็นิดนึงฮะ
คนก็จะหมั่นหน้าไหมหมั่นหน้าไหม
ก็มันเป็นสไตล์นะ
เฮ้ยคือคนหมั่นหน้าอยู่แล้ว
ใช่คือทุกวันเนี้ย
คือหาใครรักไม่ได้แน่นอน
ไม่มีเอางี้
ชีวิตผมนี่หมั่นหน้าหมดเลย
ใครรักน้าแจ่มนะฮะเอากดหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวคำ
ใครมั่นหน้ากดสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งสองยาวแถว
<laughs> อันนี้ใครรักก่อนกดหนึ่งแล้วเดี๋ยวใครไม่รักกดสองเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันว่าอันไหนเยอะกว่ากันเดี๋ยวเราจะมาดู
แม่งสองยาวแบบแบบชีวิต
ก็คือ
มึงจะถ่ายกูทำไมเนี่ย
<laughs> ก็คืออ่ะราคาลองบอกหน่อยว่าเป็นแบบ
อันนี้ได้มาไม่แพงครับ
ไม่แพงเท่าไหร่ฮะ
ไปขโมยลูกพี่มาจากบ้านเลยห้าแสน
อ่ะฮะอ่ะฮะ ฮะ
ห้าแสน
ห้าห้าแสน
ห้าแสน ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีประวัตินะ
ครับ
มันมีรุ่นเนี้ยที่เป็นนิสโมนะ
อืม อ่าอ่าอ่าเคยเห็นอยู่
รู้สึกจะมีจะมีท่านหนึ่งเนี่ยซื้อไปรู้สึกจะหกเจ็ดแสน
ใช่ใช่ใช่ หกเจ็ดแสน
แค่มาพิมพ์นิสโมหน่อยนึงเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่า แต่ความคิดนะน้าบอกว่าเนี่ยอันนั้นหกเจ็ดแสนเขายังซื้อได้เลย
ใช่ใช่
ผมเอาแค่ห้าแสน
มีลูกค้าผมคนหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ใส่ซีวิกนะฮะ
เอารุ่นนี้ใส่ซีวิก
โอ้โหเดี๋ยวจัดมาให้
โอ้โห
จริงๆ
ใส่ซีวิก
เวลาเราเราพอสอ่ะ
เออ
เราพอส
มันยอมไม่ได้ไง
มันยอมไม่ได้
มันอยู่ที่ศักดิ์ศรีไง
เอ่อนุ่นหยิดเลย
หงุดหงิด
ก็จัดไปห้าแสน
อือหือ
สบายสบาย
เดี๋ยวผมว่านะต่อไปนะน้าเนี่ยคงต้องเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
นาดี
มาที่
การยก
แล้วก็เป็นคอพับ ผมว่าเดี๋ยว
คอพับถอดได้ นี่ตอนแรกปุ๊บเหลืออาทิตย์หน้าว่าจะไปตีโลบาอยู่
ตีได้ด้วยเหรอ
อ่าใส่ท่อ AZC ด้วย นะฮะ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคอยดูว่าว่าน้าจะทำจริงหรือเปล่าแต่แต่เบาะตัวเนี้ยผมว่ามันนั่งสบายดีนะ
นะฮะ นะครับ งงก็ดิงง
นั่งสบายนั่นเห็นไหม
งง
เรามีเพื่อนเรามีเพื่อน
ถึงกับจอดดูอ่ะคิดดูดิปากมันขับผ่านไปเลย
จอดดู เอาเหรอ ไม่เขาจอดดูว่ารถอะไรทำไมใส่กระจกคาร์สแควร์
<laughs> ขับผ่านไปเลย เฮ้ยทำไมสวยกว่ารถรุ่นใหม่
อ้าวงง
อ่าเอองงกันดิ
ไม่แน่หรอกนะเขาอาจจะดูไลฟ์ เอ็ก โอ อยู่
ใช่
แล้วขับมาที่อู่
วนมาดูแกล้งวนมาดู
แล้วขับมาที่อู่เลย
อ่าแกล้งวนมาดู
โทษนะฮะคาร์สแควร์ติดยังไง
ครับผม
<laughs> ออกไปทีนึงอาจจะมีคาร์สแควร์ติดไปแล้ว
<laughs> พี่ครับติดที่พี่ได้ไหมอ่า
ได้
อ้าวเดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีไม่แน่นะไม่แน่นะ
อืม
แต่แต่ผมจะฝากบอกสำหรับ
ครับ
สำหรับคนที่จะใช้บอร์ดตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
อ่าคุณต้องหาผู้หญิงที่ขาวจริงนะฮะ
อืม
นะครับ
คือถ้าเกิดไอ้พวก
ไอ้ปะ ขาวขาวบีบีเนี่ยมึงห้ามขึ้นครับนะฮะ ต้องขาวจริงเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกบีบีครีมเนี่ย
อ่าฮะ
ไปหน้าคันอื่นนะครับผม
อ่า คือง่ายๆเลยพูดภาษาชาวบ้านคือมึงไม่ได้แดกรถกูหรอก
ต้องขาวจั่ว
ต้องขาวจั๊วะ
<laughs> ต้องขาวจั่ว
ห้ามทาครีม
หรือไม่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีเมียดำก็เอาเสื่อมาด้วย ก่อนขึ้นรถอาเมียจ๋าขึ้นรถเอาเอาเสื่อปูก่อน
น้าผมถามถามหน่อยถามอะไรอย่างดิ
ครับผมครับผม
ถ้ามันลำบากขนาดนี้เราจะซื้อมันทำไมเบาะเนี่ย
ก็ว่าพรุ่งนี้จะถอดแล้วครับผม ก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่าชีวิตใช้ลำบากไปไหมนะฮะก็ว่าจะถอดเอาไปวางโชว์ไว้เฉย
เออเออ เพราะเมื่อกี้นะฮะที่ที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมก็เกรงนะเพราะว่าเบาะมันราคาแพงก็เกรงใจนะ
ครับผม ครับ
เลยพกคัตเตอร์มาฮะ อยู่อยู่กระเป๋าหลังเรียบร้อย
ไม่ไหวนะ
<laughs> อาจจะเป็นรอยนิดนึงฮะ
ไม่ไหว
แล้ว
ตามนั้น
คันนี้ ดูเครื่องหน่อยได้ไหมเครื่อง
อ่ะ โอ้โหจะดูยังไงครับผม คือมันดูไม่ได้นะครับผม
ดูไม่ได้เหรอไอ้อันนี้
เครื่องเครื่องวางกลางนี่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 
อ๋ออ๋อเครื่องวางกลาง แล้วตรงนี้มันคือ ไปเก็บสัมภาระเฉยๆหรือว่าอะไร
ใช่
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะฮะ
เครื่องเนี่ยเครื่องเครื่องมาอยู่นี้
อืม
เครื่องมาอยู่นี้นะครับเครื่องมาอยู่นี้
โอ้
อ่าเครื่องมาอยู่นี้
นี่นะครับใครแชร์ไลฟ์นี้ฮะเดี๋ยวนะเนี่ยจะแจกหลุย
เมื่อวานใส่ขับโคค้าไปแล้วนะฮะ นะครับผม
คู่นี้เท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทไป
ใส่ขับโคค้า
แน่นอนจริงสองหมื่นกว่าบาทใส่ขับโกคาร์ท
เขาเขาไม่ให้ใส่รองเท้าแตะครับผม
อ๋อเออใช่
เราเราก็มีอยู่คู่เดียวครับผม
เพราะมันไม่ได้รองเท้าแตะไง
ถูกต้องครับ
อ๋อ สองหมื่นกว่าบาทใส่ขับรถครับ
เครื่องอยู่นี้เครื่องอยู่นี้
อ๋อเครื่องอยู่นี้
อ่าเครื่องวางกลาง
แต่อันนี้ก็คือเครื่องเดิมไม่ได้ modify อะไร
เครื่องเดิมเป็นตัว เอส แอล สามร้อยกว่าม้า
เฮ้ยแต่หลังเบาะสวยมากเลยนะท่านผู้ชม หลังเบาะมันสวยมากเลย เข้าใจแล้วว่ามันแพงว่ามันแพงเพราะอะไรแต่มันนั่งก็
นั่งดีนั่งดีครับนั่งดี
สบายจริง นั่งดีเลยครับ
นั่งดี เครื่องก็คือเป็นเป็นเป็น Cayman S คือ Cayman เนี่ยมันจะมีหลาย
อืม
หลายตัวมากนะครับมันจะมีตัวเครื่องธรรมดา สองจุดเจ็ด สองจุดเก้า
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าบ็อกเซอร์ตัวเก่าเนี่ยไป สองจุดเจ็ด ก็จะวิ่งแบบบ้านๆครับ
คือผมอยากรู้ว่า ถ้าเกิดราคารถเนี่ยมันมันประมาณเท่าไหร่
ผมว่าตอนนั้นป้ายแดงนี่มันเกือบสิบนะ
อืมเกือบสิบ
ใช่ตอนนั้นป้ายแดงเกือบสิบมันมันจะต่างกันเลยครับพวกรถพวกนี้คือตัวแพงก็จะแพงเลยตัวโลก็จะถูก
โอ้
ถูกเลย
อ่ะฮะ
ราคามันต่างกันเยอะตามตามฟังก์ชันเกียร์พี
อืม ตามฟังก์ชันที่มี
ดีเค ไม่ พี ดี เค มันก็จะต่างกันเกียร์อย่างเงี้ยอย่าง
อ๋อ
พี ดี เค มันก็เหมือน dual clutch
ครับ
เหมือนพวกสามห้าไง
อ๋อ
เปลี่ยนเกียร์แล้วปั๊บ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 อ่าพวกเนี้ยต่อเกียร์เร็วอะไรเงี้ยครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันต่อกันปึ๊บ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 อย่างนี้เลย อันนี้เมื่อกี้นะฮะมีท่านผู้ชมบอกว่า
ท่อก็เปลี่ยนไป
อยากฟังเสียงเครื่อง อ่ะ
ฟังเสียงเครื่อง
ให้น้าสตาร์ทให้ฟังหน่อย ไอ้ท่อนี่ปลายเหมือน AZC เลยนะฮะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไอ พี อีไอ
อ๋อเหรออาร์
พี อีไอ
พี อี
พี อี
ผมนึกว่า AZC
แต่แต่ว่าโดน เอส ซี ผ่าไปแล้ว
เอานี่ผ่าแล้วด้วย โอ้โห เป็นไง
พอได้ไหมพอได้ไหม เสียงเข้าไหม
เสียงเข้าฮะ
เสียงมันโอเคนะ
เสียงโอเคเลย เราจะไม่ต้องไม่ต้องกลัวชาวบ้านแถวนี้ด่าฮะ
ท่อท่อแสนประบาทจะผ่าไปเรียบร้อยแล้ว
ท่อแสนกว่าบาทผ่าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วผ่านี่คือผ่าเอง
ใช่ ก็เราทำท่ออยู่แล้ว
ไม่ผมผมไม่รู้ว่านะซื้อท่อมาวิจัยแสนกว่าบาทมาวิจัย
ถูกต้องครับนั่นแหละ
ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไม่แน่นะฮะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะรู้หมดว่าเราซื้อท่อแท้มาทำไม
เอาเหรอ เราอาจจะรู้จะอาจจะเห็น
ใช่เราซื้อแอบมาตัดตัดต่อต่อผ่าดูเขาอะไรเงี้ยดูบ้างเราศึกษาเรียกว่าศึกษาวิจัย
เอ เอฟซี อ๋อ
ศึกษาวิจัย
แต่ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ใช่
แล้วต่อไปเนี่ยคันเนี้ย ในอนาคตนี่อยากจะทำอะไรต่อ
ดูเครื่องไหมดูเครื่องหน้าไหม
อ่ะเครื่องหน้ามันเครื่องวางกลางไม่ใช่เหรอนะข้างหน้ามีอะไรเก็บ
ไม่มีไม่มีมีถุงไงหน้ามีถุงมีถุง
มีถุงถุงอะไร
ถุงลมถุงลม
อ๋อถุงลม ไหนขอดูหน่อย ถุงลม
มีดูงานกันนิดนึง นะ
เฮ้ย
โอเคนะ
อืม
เรียบร้อยสวยงาม
แต่นี่อ๋อคือมันต้องเปิดใช่ไหมอันนี้ปลั๊กอะไรฮะ
ใช่นะ ปลั๊กไอตัวรีโมท
รีโมทถุงลม
ถูกต้อง
โอ้โห วางสวย
เรียบร้อยดี
มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของรถไปเลยนะดูเหมือนว่าไม่ได้เสริมเข้ามา
ใช่ใช่ใช่เพราะจริงมันจะเป็นที่เก็บของ อะไรเงี้ยตรงเนี้ยเป็นที่เก็บของ
อ๋อ อืม
ได้อยู่
ก็ถือว่าสวยงาม
สวยงามสวยงาม
ภายในอนาคตเนี่ยคันนี้จะทำไงต่อติดดิฟฟี่
โครงเทอร์โบ
ใส่เทอร์โบเลย
เดี๋ยวเจอกัน
แค่นี้มันแรงไม่พอ
เดี๋ยวเจอกัน
เทอร์โบเทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบของ
คำมัน เอ๊ะ
AZC ป่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ยน้าจะโมเองเหรอ
เดี๋ยวโป๊ปัน step หน้า
อืมจะโมเองเลยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย เรามีโครงการว่า จะใส่กล่องไทย
ใส่กล่องไทย
ใช่กำลังกำลังนั่งคิดกันอยู่ว่าเราจะทำกล่องหรือว่าเราจะเอากล่องเดิมไปทำอยู่
ที่ที่ที่
กำลังทำอยู่เพราะว่ายังไงเนี่ยมันคงต้องไปเทอร์โบ
อืม อืม อืม
ต้องนิดนึงให้มันมีของนิดนึง
อืม คือตอนนี้ถามว่ามันขับสนุกไหมก็สนุก
สนุกครับ
แต่ถ้าเกิดมันมีเทอร์โบมาอีกมันก็น่าสนุกกว่านี้
มันน่าจะดีกว่านี้นะครับ
อืม
มันน่าจะดีกว่านี้ชุด kit มีนะเมืองนอกมีชุด
คือ
kit ขายตรงรุ่นแต่ว่าเราไม่เอา
แต่เรา เราทำเองดีกว่า
ทำเองดีกว่า
คือเพราะคันนี้ก็พูดง่ายๆว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ทำเองดีกว่า
made in Thailand
จะให้ไปเป็น Make in Thailand ทั้งคัน
อืม แต่ผมดูจากดีไซน์แล้วมันดูแบบผมว่ามันมันลงตัวดีนะฮะ
ก็ลองดูนะลองดูว่าฝรั่งจะชอบไหม
คือคือ ใช่
ฝรั่งจะชอบไหม
ฝรั่งอ่ะชอบแน่นอนชอบแน่นอนเพราะว่างงมากว่ากระจกคาสแควร์มายังไงนี่
ผมว่าไม่ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ถ้าได้เห็นมาผมว่าไม่มี
ไม่มีนะ
นะครับ
ไม่มีนะ
โอเคนะฝากอะไรถึงแฟนๆ เอ็ก โอ สักนิดนึงว่าคนกดหนึ่งเยอะไหมอุ้ยเยอะมากกดสองเยอะไหม
เยอะกว่า
เยอะเหมือนกัน
นะฮะกดหนึ่งเยอะมากกดสองเยอะกว่านะฮะ
อ่ะมีอะไรฝากแฟนๆ เอ็ก โอ หน่อยฮะ
ฝากถึงแฟน เอ็ก โอ แหละครับก็
ครับ
เข้ามาดูกันเยอะๆนะฮะ
นะฮะ
คือ หนังสือหรือว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นเว็บไซต์
เว็บไซต์
อ่าหนังสือหรือเว็บไซต์
Facebook
Facebook ดีๆเนี่ยที่ให้สาระเกี่ยวกับ
ครับ
วงการแต่งรถเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่กันมานานแล้วนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูกันเยอะๆจะได้อยู่กันนานๆครับนะฮะ
อ่า ครับ
ของที่มีคุณภาพเนี่ยช่วยกันสนับสนุนนะครับผมแค่นั้นเอง
ได้ครับอ่ะแล้วก็ฝากอะไรทางร้านหน่อยหนึ่งว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมของทางร้าน
ก็ถ้าฝากถึงทางร้านน้าแจ่มนะครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะรักกันกดหนึ่งนะครับมั่นหน้ากดสองแค่นั้นเองครับผมรักกันมากๆครับ
<laughs> เฮ้ยเป็นไง น้าแจ่มก็คือน้าแจ่มนะฮะยังเหมือนเดิมยังมีความสุข
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง ครับ ก็กูแว้นเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเหมือนเดิม
นะครับจะขับรถอะไรผมก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
น้าน้าขับพอสน้าดึงหน้าปะ
ไม่ถึงก็อย่างที่บอก
เหมือนเดิมใช่ปะ
เจอหน้าเล่นหมดนะฮะผมเหมือนเดิมครับให้เกียรติทุกคนให้เกียรติทุกคนนะครับนะครับให้เกียรติทุกคน
<laughs> เออ โอเคครับอ่ะวันนี้นะฮะเราได้มาเรียนรู้แล้วก็รู้ถึงประวัติว่าคันนี้ทำไมคอนเซปต์รถเป็นไงของจาก
ครับผม
AZC นะครับวันนี้นะครับต้อง
ผมว่ารุ่นนี้มันจะมารุ่นนี้มันจะมา
ผมว่านะปั่นกระแสอะไรก็ขึ้น
รุ่นนี้มาผมว่ามา
เดี๋ยวเขาจะมี
คือมันมันเป็นรถที่ขับขับดี
รู้สึกว่าเขาจะมี meeting อะไรกันหรือเปล่า
ขับดีราคาไม่แรง
อ่าฮะ
น่าสอยเป็นทางเลือกที่น่าสอยนะครับ
อืม มีให้ยืมสักห้าล้านก่อนไหม
อืมไม่ซื้อตัวโลสิ ตัวโลไม่กี่ตังค์เอง มีนะมีนะ
<laughs> ไม่กี่ตังค์ เดี๋ยวจะเราแต่งเป็นเพื่อน
หรือชอบคันนี้ ชอบคันนี้ขายนะ
เอ้ย
<laughs> แจกไปเลย
เฮ้ยเอา ง่ายๆถ้าสมมติมีมีคนมาซื้อ ขอ
ก็ว่ากันคุยกันคุยกันคุยกันถ้ามาคุยกันขอให้เป็นคนที่รักรถแค่นั้นเอง
เหรอ อืม ไม่ไม่แน่นะฮะเพราะว่าเอ่อ เอ็ก โอ เนี่ยแฟนๆเมืองนอกติดตามอยู่เยอะ
เผื่อก็จะสไลด์ไปที่นู่น
ใช่อาจจะอเมริกาเห็นแล้วก็สไลด์ไปที่อเมริกาแต่ออกค่าสไลด์ให้หน่อยนึงโอเคไหมฮะ
อุ้ย ไม่ใช่ปัญหาฮะสไลด์ไปถึงนู่นเลยใช่ไหมเครื่องไม่ขึ้น
ใช่ใช่ ไม่ขึ้นสไลด์อย่างเดียว
ให้มันให้มันอยู่บ้านมันเถอะนะฮะ
<laughs> โอเคครับวันนี้ครับเดี๋ยวต้องขอบคุณน้าแจ่มนะครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับมีคนเข้ามาดูบ้างไหมเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
นะมีคนเข้ามาดูไหมเนี่ยฮะ
<laughs> ตาก็
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเจอกันนะครับอ่าไลฟ์หน้ากับ XO Autosport เลยครับไลฟ์สด แม่ชอบจริงๆ
stand นะ stand นะเขาเรียก stand แม่งอย่างงี้
Stand
นะ
Stand alone เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย